KS-31A นะครับก็นำไปใช้ในลักษณะงานที่เรียกว่าอากาศสู่พื้นฮะก็คือการพุ่งเป้าแหละนะฮะเล่นงานพวกระบบเรดาร์ของเรือรบทั้งหลาย ตรงนั้นนะคือจุดประสงค์หลักนะฮะที่ เวเนซุเอลาเนี่ยเขาก็มีความต้องการ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวทางด้านวงการทหารรอบโลกครับนำมาเสนอกันครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ฮะเราก็ได้มีการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกากับเวเนซุเอลาครับ ในประเด็นที่บ่งบอกว่าอเมริกานั้นได้มีการเคลื่อนเรือลาดตระเวนฮะ ชั้นไทคอนเดอโรกาเนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นลำที่2แล้วฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เคยมีการเติมเข้าไปก่อน ในพื้นที่แคริบเบียน ทีนี้ความสามารถของเรือไทคอนเดอโรกาก็อย่างที่กล่าวในคลิปเมื่อวานนี้ว่า มันมีความสามารถในการรบแบบ3มิติฮะก็ได้แก่อากาศผิวน้ำบนบกแล้วก็ใต้น้ำเรียกว่าครบสับ แต่ว่าการส่งเรือลาดตระเวนรุ่นนี้ไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับอเมริกามักจะนำมาใช้ในภารกิจการป้องกันภัยอากาศ ให้แก่กองเรือบรรทุกเครื่องบินมากกว่า แต่ว่าในกรณีที่มันเกิดขึ้นใน เวเนซุเอลานะครับ ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรือรบฮะตั้งแต่เรือพิฆาต เรือลาดตระเวนเนี่ยนะครับที่ได้มีการถูกส่งไปเนี่ยมันทำงานแบบ stand-alone ฮะทีนี้การเข้าไปจอดเนี่ยมันไม่ได้จอดเป็นกลุ่มนะครับมันจอดกระจัดกระจายทั่วแคริบเบียนฮะ ล้อมเวเนซุเอลาแล้วจุดจอดนี่นะครับมันจอดใกล้กับเวเนซุเอลาเนี่ยมากห่างกันในระยะ10 ไมล์ฮะถือว่าเป็นตัวเลขที่เรามองว่ามันใกล้มาก แล้วก็เมื่อวานนี้ฮะก็ได้มีการบอกว่าถ้าต้องการให้นำเสนอข่าวนี้ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ถ้าครบ 1,000 ไลค์ครับก็จะมีการนำมาเสนอกันต่อ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่า มีการเข้ามากดนะ รับชมกันเนี่ย 1,000 ไลค์วันนี้ก็เลยมีการนำมาเสนอกันต่อฮะในแง่มุมมองของเวเนซุเอลาจะมีมาตรการในการตอบรับสำหรับเรือรบในฝ่ายของอเมริกาอย่างไรนะฮะหลังจากที่รับทราบแล้วว่าตอนนี้ อเมริกานั้นได้มีการส่งเรือในรูปแบบต่างๆทยอยกันเข้ามาทีละลำสองลำเนี่ยนะครับเรือลาดตระเวนก็มาแล้ว2ฮะเรือพิฆาตเนี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่า2นอกเหนือจากนี้ก็จะมีพวกเรือโจมตีฮะ ยกพลขึ้นบกฮะที่มีชื่อว่า USS Iwo Jima ที่มันมีความสามารถติดตั้งพวกเครื่องบินขึ้นลงในแนวดิ่งได้ ซึ่งตรงนี้อาจจะหมายถึงว่า อเมริกาต้องการจะสื่อถึงเวเนซุเอลานะอาจจะมีปฏิบัติการยกพลขึ้นบกก็ได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเวเนซุเอลาครับก็ไม่ได้สนฮะต่อคำขู่ตรงนี้แต่อย่างใดเวเนซุเอลาก็ได้ทำการเตรียมฮะเรื่องของสรรพกำลังต่างๆเพื่อป้องกัน ทีนี้หนึ่งในนั้นท่านผู้ชมครับการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีการส่งเรือรบมา เขาก็ต้องหาวิธีการในการตอบโต้ฮะหนึ่งในวิธีการตอบโต้ก็คือการพึ่งพาเครื่องบินแบบซู 30ฮะ Flanker MK2V ฮะที่เวเนซุเอลาก็มีการก็ไปจัดหาจากประเทศรัสเซียฮะ ส่งมอบแล้วครับ24ลำ ตั้งแต่ในปี 2549 จนถึงในปี 2551 ฮะ และในปัจจุบันนี้ครับ 21 ลำก็ยังคงประจำการอยู่จนถึงในปัจจุบันนี้ แต่ว่าทีนี้ฮะมันมีภาพหนึ่งที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียของเวเนซุเอลา ก็ต้องการจะสื่อว่าเครื่องบินแบบซู 30 รุ่นนี้ฮะมันมีการติดตั้งขีปนาวุธความเร็วสูงรุ่น KS-31 ที่ผลิตในรัสเซีย ขีปนาวุธตัวนี้ฮะนาโต้ก็เรียกชื่อว่า AS Capstone มันขับเคลื่อนด้วยระบบแรมเจ็ตฮะทีนี้ความสามารถของมันเนี่ยก็เรียกว่าเป็นขีปนาวุธที่ใช้สำหรับการไปทำลายพวกเรดาร์ของข้าศึก นอกเหนือจากนี้ก็สามารถไปทำลายเรือรบของข้าศึกก็ได้ สาระสำคัญมีอย่างนี้ฮะ เวเนซุเอลาเนี่ยก็เลยมีการนำเครื่องบินแบบซู 30 นะฮะนำมาแสดงโชว์ แต่ว่าสิ่งหนึ่งฮะที่ยังเป็นข้อสังเกตก็คือว่าเครื่องบินแบบซู 30 นั้นมีการติดตั้งขีปนาวุธแบบ KS-31P และ KS-31A หรือไม่อย่างไร หรือว่าติดตั้งแล้วทั้งสองอย่าง แต่ว่าอย่างไรก็ดีท่านผู้ชมครับสื่อเนี่ยก็ได้มีการไปเรียกว่าสังเกตนะ บอกว่าตัวขีปนาวุธที่มีการติดตั้งในเครื่องบินแบบซู 30 นี่นะครับน่าจะเป็น KS-31 ซะมากกว่านะ ถ้าดูได้จากคลิปวิดีโอฮะที่มันมีการถูกเผยแพร่ออกมาเมื่อไม่นานนี้ คือเขาก็ต้องการจะสื่อว่า KS-31A นะครับก็นำไปใช้ในลักษณะงานที่เรียกว่าอากาศสู่พื้นฮะก็คือการพุ่งเป้าแหละนะฮะเล่นงานพวกระบบเรดาร์ของเรือรบทั้งหลาย ตรงนั้นนะคือจุดประสงค์หลักนะฮะที่ เวเนซุเอลาเนี่ยเขาก็มีความต้องการ แล้วก็ในเพจทางด้านการทหารของเวเนซุเอลาก็ต้องการจะกล่าวว่าตอนนี้นะซู 30 เนี่ยนะครับมันมีการติดตั้งขีปนาวุธแบบ KS-31 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และก็มีการกล่าวถึงสรรพคุณว่าตอนนี้นะครับซู 30 ของเวเนซุเอลาเนี่ยมีประจำการประมาณ 21 ลำนะครับแล้วก็มีการติดตั้งขีปนาวุธ KS-31 ที่มีความเร็วเสียงระดับที่เรียกว่าซูเปอร์โซนิกฮะ แล้วก็บินเร็วถึง 3 มัคนะครับ แล้วก็สามารถบินได้ไกลถึง 110 กิโลเมตร ซึ่งมันก็เหมาะสำหรับเป้าตรงนี้เป็นอย่างมาก ก็คือว่าอเมริกานั้นได้มีการวางเรื่องของเรือเนี่ยห่างจากเวเนซุเอลาไม่มาก ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินแบบซู 30 นั้นสามารถที่จะทำการปล่อยขีปนาวุธ KH-31 เพื่อไปโจมตีเรือรบที่จอดนะฮะเรียงรายกันเนี่ยนะกระจัดกระจาย ทั่วแคริบเบียน แล้วขีปนาวุธแบบนี้ฮะมันก็จะปล่อยในที่สูงฮะแต่ว่าก็ไม่สูงมากทีนี้การปล่อยดังกล่าวท่านผู้ชมครับเมื่อทำการปล่อยในที่สูงแล้วขีปนาวุธมันก็ค่อยๆที่จะล่อนลงฮะแล้วก็บินเลียบผิวน้ำแล้วก็บุกเข้าไปโจมตีเรือรบหรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าการโจมตีในเพดานระดับสูงที่เรียกว่า high to low ฮะแล้วก็ high to low ก็คือการปล่อยจากที่สูงฮะแล้วก็บินล่อนต่ำเพื่อหลบหลีกการตรวจจับโดยเรดาร์ทีนี้ก่อนที่จะมีการโจมตีเป้าหมายมันจะเหินขึ้นฮะแล้วก็ทำการสับหัวลงครับไปโจมตีพวกระบบป้องกันภัยทางอากาศ นี่ก็เป็นความสามารถนะฮะสำหรับขีปนาวุธ KH-31 ฮะที่เวเนซุเอลาก็ได้มีการนำมาใช้ฮะสำหรับบอกอเมริกาว่าฉันก็พร้อมเสมอนะจ๊ะที่ต้องการจะไปโจมตีพวกคุณเหมือนกัน ทีนี้ในฝ่ายอเมริกาก็ต้องการจะสื่อว่าเอ้ยฉันก็เอาเรือลาดตระเวนเข้าไปแล้วลาดตระเวนชั้นไทโคโดโรกานะซึ่งมันก็มีช่องเก็บอาวุธนะที่เรียกว่าเป็นเซลล์เนี่ยถึง 128 เซลล์ด้วยกันฮะซึ่งมันมากกว่าเรือพิฆาตฮะเรือพิฆาตเนี่ยมีประมาณ 96 ฮะ แต่ว่าเรือลาดตระเวนเนี่ยเป็นเหมือนคลังฮะขีปนาวุธลอยน้ำของอเมริกาหรือว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศลอยน้ำของอเมริกาก็คือต้องการจะบ่งบอกว่าเขาก็ยินดีที่จะเสิร์ฟ ขีปนาวุธ Standard Missile 2 ฮะมายังเครื่องบินแบบซู 30 ได้เหมือนกันท่านผู้ชมครับฉะนั้นก็คงต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนะ ก็เรียกว่าชมกันแบบ story กันแล้วกันฮะ story เรื่องแรกเนี่ยก็เล่าไปแล้วเรื่องที่2ก็วันนี้ฮะและถ้าหากว่าต้องการที่จะให้เล่าต่อฮะใน story ที่3ก็วันนี้เหมือนเดิมฮะ ช่วยกันกดไลค์ฮะ ถ้าได้ 1,000 ไลค์เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะจะนำมาเล่าสู่กันฟังต่อถึงประเด็นในต่อๆไป